มาค่ะ เช้าเช้า L-RICH นะคะกันแดด ลงโลชั่นลงอะไรเซรั่มอะไรของคุณให้เรียบร้อยก่อนนะ นี่เนื้อครีมนะคะ เราบอกได้เลยว่าหอมอ่อนๆ หอมยั่วๆจ้านะคะ ลงไปแบบนี้เลย ทำทุกวันให้คุณเห็นว่าเฮ้ยเราใช้จริงนะคะ เราอยากรู้ว่านะคะ มันดีจริงไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เอง และหลังจากนี้เราก็จะเป็นผู้ขายที่ยอดเยี่ยม นะคะ เป็นผู้ใช้ที่ยิ่งใหญ่ โอเคไหม อ่านะคะ วิธีการแต้มนะคะ ก็ไม่ต้องเยอะนะคะ ค่อยๆเกลี่ยไป พี่บอกได้เลยว่านะคะ ดีมาก ใครใช้ก็ติดใจนะคะ คนที่ซื้อไปกลับบอกทุกคนเลยว่า พี่มันดีจังเลย ทาแล้วมันเนียนมากเลย เฮ้ยพี่มันใช้นิดเดียวเองนะ เออ นั่นแหละ นะคะ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ทุกคนก็ลองเหมือนกันนะคะ แต่มา confirm ว่า เฮ้ยมันดีว่ะพี่ มันเกลี่ยง่ายว่ะพี่ เฮ้ย มันขาวไปหนึ่ง step เลยพี่ เออ นะคะ อย่าลืมทาคอนะคะ อย่าลืมทาคอ จริงๆแล้วนะคะ ผู้อ่านะคะผู้ผลิตนะคะ ก็คือเจ้าของแบรนด์เนี่ย จงใจสร้างมาเพื่อตัวเองนะคะ เพื่อตัวเองก็นะคะ เราก็เป็นผู้โชคดีที่ได้ใช้สินค้าที่เจ้าของแบรนด์จงใจสร้างนะคะ เพื่อตัวเองนะคะ แล้วก็ขายราคา กันเองนะคะขายราคากันเอง แล้วตอนนี้นะคะ ตัวแทน เอ้ย เจ้าของบริษัทก็มีแนวคิดว่าอยากหาตัวแทนนะคะ ให้ผู้คนบนโลกใบนี้ได้ใช้ของดีราคาถูกนะคะ ที่นี่นะคะ L-RICH นะคะ นี่ เดี๋ยวเราทำเป็นหลอดแล้วนะคะ จะได้สะดวกในการพกพาเนียนไหม เช็คก่อนนะคะ เห็นไหม อ่า เห็นไหมคะ พี่สายตายาวนะคะ พี่บอกได้เลยว่าพี่มองไม่เห็น พี่ก็ปาดปาดไปนะคะ มัวไป เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อไปสายตาดีก็จะเห็นชัดเลยว่า เฮ้ยพี่ หนูแค่แตะเองนะพี่เนี่ย หนูแค่แตะเองนะพี่ แล้วมันก็หายไปเลยอะพี่นะคะ ไม่เหนอะไม่หนะเบาบางมากนะคะ นี่ นะคะ พี่จะลองดูตรงที่พี่ใส่แว่นตา เห็นไหมคะ อืม เนียนไปเลยนะคะ เนียนไปเลยคุณสามารถทับแป้งได้ ระหว่างวันนะคะ สามารถลงทับได้เลยนะคะ แต่ขอร้องเอาน้ำออกก่อนนะคะ เพราะถ้าเกิดมีน้ำปุ๊บมันไม่เข้านะคะ เพราะว่ามันเป็นครีมกันแดดกันเหงื่อกันน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเอาเอาเหงื่อออกก่อนนะคะ บอกได้เลยว่าดี รอนะคะ เดี๋ยวเป็นแพคเกจจิ้งใหม่แล้ว แล้วก็ใครที่กำลังมองหารายได้หาเงินนะคะ อยู่ที่นี่เลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนขอแค่ใจ นะคะ คุณมีมือถือไหมล่ะ ทุกคนมีมือถือหมดแหละนะคะ แต่กำลังมองหาว่าตังไม่มีไปลงทุนอะไรวะทำไปแล้วแล้วมันจะขาดทุนไหมวะ ถูกไหมฮะ แต่วันเนี้ยถ้าสมมติ คุณมาลงที่เนี่ย คุณไม่ต้องลงอะไรเลย คุณลงใจ ลงแรง ก็คือคือนิ้วของคุณเนี่ย รู้จักกด รู้จักแชร์นะคะ แค่นั้นเองนะคะ อืม อ่ะ มาทำ มาทำต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ ยังว่างอยู่หลายจังหวัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครจับจองได้จับจองเลยนะ มันมันคือมันคือโอกาสที่คุณต้องไขว่คว้านะคะแดงกระแจเลยตอนนี้ อ่า อ่ะโอเคแค่นี้พอแล้วมั้ง นะคะ นี่นะคะ เอาเป็นเรื่อยๆปัดฝาพอแล้วนะคะแล้วก็ไปทานะคะอะไรของคุณ คิ้วนะคะนี่พี่ก็ทาทาคิ้วเหมือนกันนะคะ นี่เอาแค่นี้พอนะคะเอาเป็นเรื่อยๆพอ โอเคไหมเดี๋ยวดูก่อน สีนี้ก็สวยชมพู ติดไหมเนี่ย อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยกับ L-RICH นะคะเป็นครีมกันแดดน้องใหม่ที่มาแรงนะคะใครที่มองหาอะไรได้รีบจับจองนะคะเพราะเขารับแค่หนึ่งจังหวัดหนึ่งคนเท่านั้นคุณเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าพี่เป็นคนหนึ่งที่โชคดีได้จังหวัดชลนะคะโอเคเนาะแล้วพบกันนะคะ กับเจ้าของแบรนด์ที่ใจดีสวยด้วยโอเคไปแล้วค่ะ